ช่วงนี้ก็มีอัปเดตข่าวสารของเกม SD Gundam นะครับค่อนข้างจะหลายอย่างอยู่นะครับ ก็จะเป็นข่าวที่จะอัปเดตต่อไปนะครับ ประกอบไปด้วยตาม roadmap เลยนะครับ ก็คือเป็น Main Stage นะครับ After War Gundam X Part 2 เพราะจะเป็นอัปเดตวันที่ 31 มกรานะครับ เวลา 10 นาฬิกานะครับ ภาค 2 ซึ่งก็จะเป็น part 2 ของภาค Alternative นะครับ ที่เป็นภาคหลัก ก็คิดว่าใกล้ๆจะหมดแล้วแหละ อันนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วมั้ง แล้วก็จะเหลือแค่ Double O นะครับ ที่ใน Alternative เนาะกับตัว Elite Ball ของภาค Wing อันนี้ก็หลักๆก็จะเป็นตัวเอกนะDouble X ก็แหละ คิดว่าก็คือตู้กาชาก็น่าจะเป็นไอตัวนี้ส่วนใหญ่พวกตัวพระเอกนะครับ ที่เป็นตัวหลักๆ แล้วก็เป็นเหมือนกับตัว damage หลักๆอ่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นสายดาบแดง limited นะครับเป็นระดับพระเอกของภาคแหละ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นDouble X ที่เป็นดาบแดง limited เนาะ น่าจะไม่พลิกโผแหละน่าจะไม่เป็นสายอื่นเท่าไหร่เพราะว่าพระเอกส่วนใหญ่ถ้าไม่นับเซต้า Double เซต้านะ Double เซต้าเหมือนกับว่าฮามันคามันจะเด่นกว่าไงก็เลยดึงตัวร้ายมาเป็นตัวดาบแดง limited แทน แล้วก็สายผลิตนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งในรูปนี้ผมก็ดูไม่ค่อยออกนะว่ามันต่างกันยังไง น่าจะเป็นประมาณว่าตอนแรกสุดอ่ะเขาน่าจะไม่ได้ใส่บางตัวเข้าไปมั้ง แบบคิดไม่ถึงก็เลยต้องมาขยายแปลนเพิ่มนะครับ เดี๋ยวก็สุดท้ายก็ต้องไปสร้างตามแปลนสุดให้สุดสายอยู่ดีแหละ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ อัปเดตอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Generation Tower นะครับ คราวนี้จะเป็น West นะครับ เพราะว่ารอบก่อนอ่ะ15 ชั้นแล้วก็ 20 ชั้นนะครับ มันจะเป็น East นะ คราวนี้จะเป็นคนละหอ เป็นหอใหม่เลยนะครับ ก็น่าจะสตาร์ท1ถึง15แล้วก็นี้จะเป็นวันที่ 2 กุมภานะครับ เหลื่อมไปอีกนิดนึงประมาณ 2 วัน 10 นาฬิกา ซึ่งหอใหม่ก็คิดว่าความยากน่าจะไต่ตั้งแต่ระดับล่างสุดขึ้นไปนะ แล้วก็ข้อความตรงนี้เขาบอกว่าชัดเจนนะครับว่ามาเฉพาะ West Tower นะครับ Only West Tower ในขณะที่ East Tower นะครับ ก็ก่อนหน้านี้อาจจะกลับมาอีกครั้งนะครับใน Avenger Doomsday เอ้ยไม่ใช่ กลับมาในอนาคตนะครับ ก็กิจการก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช้ AP แล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษแต่ละชั้นนะครับ มีพวกใช้ตัวช่วยนะในการเสริมถ้าเกิดสังเกตดีมันก็จะมี hint อยู่แล้วว่าสามารถผ่านยังไง แล้วก็หลักๆก็ท้ายถ้าเกิดมี unit UR เยอะๆก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับ ตัวแจกนะครับคิดว่าชั้น 14 เหมือนเดิม จะเป็น UR นะครับ ทิฟฟ้านะครับ ก็คือมาพอดีนะกับภาค X เลย นางเอกนะครับก็ตัวนี้เป็นสายแท้งคนขับสาย tank skill เพิ่มความแม่นยำกับหลบหลีกก็น่าจะเหมาะกับพวกหุ่นที่ต้องการแปะ debuff นะครับ พวกลด attack ลด mobility อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มีค่าหลบก็น่าจะต้องไปขับพวกหุ่นสายหลบหลีกหลักๆ มากกว่า แล้วก็มีboost range นะครับ เพิ่มระยะการโจมตี เน้นให้แปะ debuff ให้โดนนั่นแหละระยะไกลที่สุด แล้วก็Force Guard แบบ range นะครับ ก็คล้ายๆกับลักคายลักคายนี่จะเป็นแจก MP ใช่ไหมในพื้นที่ แล้วก็ตัวล่าสุดอย่างมิโอเรเน่นะครับ ก็จะเป็นแจกตัวที่เป็น boost damage นะครับ เพราะงั้นอันนี้จะเป็นการป้องกัน damage นะ แต่ว่าเลเวล2ก็จะคงไม่เยอะหรอกประมาณ 10%มั้ง แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังเรื่องของโล่นะครับ เพราะว่าตัวแจก UR จากหอเนี่ยทั้ง 2 ตัวละครก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีใครที่ได้ตัวที่เป็น2กระสุน2ดาบนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ก็ไม่มีทางได้ 2 โล่ โล่เดียวแน่ๆอยู่แล้วแต่ stat ส่วนใหญ่ก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ อย่างว่าแหละตัวแจกระดับ UR ก็จริงๆณปัจจุบันอ่ะก็ถือว่าใช้งานได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแจกหลักๆ แล้วก็อันนี้นะครับก็กติกาเหมือนเดิมนะแต่ละชั้นก็จะมีค่าพลังมีพื้นที่มีเพชรนะครับ รวมๆเขาก็บอกว่า เคลียร์15 ชั้นได้ 3,300 แล้วก็มีพวก mod นะครับ มีไอเทมอื่นระหว่างทางเนาะ อันนี้ก็จะอัปเดต 2 อันที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แล้วก็จะล่าสุดก็จะเป็น Master League นะครับซีซั่น8เนาะ อันนี้ก็เป็นแท็ก จนถึงสิ้นเดือนนะครับมีทุกเดือน แล้วก็ล่าสุดอ่ะพวก Master League อ่ะมันจะแจกเป็น SSP นะครับ รวมหมดแล้วที่ได้ถึงขั้น 150,000มันจะได้ตัวที่เป็น SSP เพิ่มเติมด้วยนะ 20 เพื่อรวมกับพวกอีเวนต์ต่างๆ เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 60 มั้ง2อีเวนต์1 Master League นะครับ รอบนี้จะเป็น ตัวนี้นะ นี่ Alternative Series กับ Sion นะครับ อวกาศ ซึ่งจะบอกว่า Alternative นี่ตัวเด่นเยอะมาก ซึ่งผมซีซั่นนี้ของผมเล่นง่ายมากนะ เพราะว่าเก็บพวกตัวที่เป็น roadmap มาเยอะ ซึ่ง roadmap ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนั่นแหละ ทาง Strike Freedom Burning Gundam นะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดนะ อย่างเจ้า Destiny ก็ใช้งานได้หมดเลย ก็ต้องบอกว่า Master League รอบนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายนะ ที่ผมกล้าพูดว่าง่าย มันแล้วแต่หุ่นที่คุณเก็บมาเลยนะครับ ยิ่งเล่นนานเท่าไหร่คุณมี unit UR เยอะ มันก็เล่นง่ายขึ้นนะตามลำดับ เพราะว่า เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง อันนี้ผมเก็บถึง วันแรกนะครับ ก็คือ Reset เป็น Challenge Mode เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บแต้มสูงสุด 39,000 38,000 36,000 เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้อีกวันนะ หาคู่ต่อสู้เก่งขึ้น ก็น่าจะเก็บ 200,000 ได้ไม่ยาก เพราะว่าทีมของผมหลักๆเลยจะเป็น มีครบอ่ะ คือถ้าเกิดคุณมี UR ตรงตามแท็กอะ Alternative ถือว่าเป็นแท็กที่กว้างมากนะ Sion นี่ก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆหลายๆตัวที่เป็นตัว damage เนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้กลยุทธ์ใดๆนะครับ ใช้ดาวล้วนๆนะ Destiny 1 ดาว Exia 2 ดาวนะครับ มี Strike Freedom 3 ดาว Burning 3 ดาว แล้วก็มาเอาตัวแท้งมากันตัวหนึ่งนะ เป็นนักบิน 2 โล่ ไม่ต้องใช้เทคนิคแบบใช้โล่ 2 ตัวใช้ support ไปช่วยเสริมเลย แล้วก็ยาน limited สักลำที่เป็น S Unit เนี่ย S Unit คือเนี่ยก็คือของ รอบนี้ถือว่ามีเยอะมาก แทบจะแบบกด auto skip ผ่านง่ายๆอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้เจอคู่ต่อสู้แบบแข่งเกินไปนะเก็บ 200,000 คือ 150,000 ก็พอแล้วแหละเพราะว่ามากกว่านั้นก็เป็นแค่ฉายาจริงผมไม่ได้ตั้งใจเรื่องของการเก็บแต้มมากมายนักอ่ะจะ 200,000 190,000 180,000 170,000 ได้หมดอ่ะเพราะว่าหลักๆผมจะเก็บตัวที่เป็นรางวัลมากกว่า รางวัลแค่ 150,000 ขึ้นไปก็ครบแล้ว ก็อาจจะนั่นแหละผู้เล่นใหม่เล่นไม่นานนะครับ3 เดือน 6 เดือนมันก็ขึ้นอยู่กับ unit อะ กลยุทธ์ก็เป็นแค่ตัวช่วยเสริมให้มันไปถึงได้สุดท้ายก็นั่นแหละเก็บรางวัลให้ max ให้ได้นะครับแล้วก็แค่150,000ก็เพียงพอเพราะว่า150,000ก็ได้ครบแล้วเนี่ย ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ SP จะขึ้นระดับสูงสุด ที่เหลือก็จะเป็นฉายาต่างกันแค่ดาวทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าประโยชน์ของการมีฉายาดาวนี้มันเท่ๆทำอะไรได้ แล้วเอาแค่เพชรให้ครบอ่ะ แล้วก็เหรียญเนี่ยไปแลก ครบ3 season นะครับแลกลูกโลกทองเอาไปอัปเกรดยาน limited ได้ ก็พวกนี้นะครับของแถมมากมายให้จบ150,000ก็พอแล้วนะ ง่ายแหละผมไม่ต้องสาธิตให้ดูนะครับมันยิ่งง่ายขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดคุณยิ่งเล่นนานนะ แล้วก็มันจะมีตู้ตัวนี้ด้วย เป็นตู้ที่มาทุกครั้งแหละที่มี ตัวที่เป็น Master League รอบใหม่นะครับมันก็จะมาเป็นหุ่นที่ตรงกับตอนนั้นๆนะเนาะอันนี้ก็เป็นของภาค Alternative เนาะ support นะครับตัวนี้ก็เป็น support ที่ค่อนข้างยิงแรง2กระสุน เอ็กเซียนะครับเป็นตู้ถาวรก็มีนะ ถ้าคนเล่นมานานๆนี่น่าจะเก็บได้หลายดาวแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับสำหรับพวกที่มาขั้นเนาะ พวกนี้ก็ไม่ต้องไปกดมันหรอก เนี่ย มีแค่ support ตัวหนึ่งนะครับจากภาคเคโค แล้วก็เอ็กเซีย มียานแม่นะครับเป็นตัว Unstoppable แล้วก็พวกยานที่เป็น SSR นะครับ กับยานทองลำหนึ่ง Unstoppable หลักๆขาย Unstoppable นะรอบนี้ แต่งงว่าทำไมแท็กซีออนขายยาน Unstoppable ว่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารให้ดูกันคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าตู้ของ ตัวที่เป็น X นะครับ ก็เอาจริงเป็นตัวละครเป็นภาคหนึ่งที่ผมไม่ค่อยรู้ตัวละครอ่ะไม่ค่อยรู้จักเนื้อเรื่องมาเท่าไหร่ ก็นอกจากตัวเอกแล้วมันจะมีตัวอะไรที่มาขายเป็นตัวรองอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะมาเนื่องจากเป็นภาคหลักอาจจะมา2ตัวแหละ ผมไม่ได้แทรกภาคอื่นมานะครับเดี๋ยวรอชมกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ